สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Eat to แซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้หนูสิมารีวิวเด้อ มื้อนี้แม่ส่งของมาให้จากบ้านจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า นี่ ผู้ใดเคยกินบ่จ้านี่ อันเขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ อันน้ำโก้งแหม เอามายำแหม ยำน้ำโก้งอะแหม ใบน้ำโก้ง น้ำโก้งอีหยังของคนเหนือแหมจ้า เอามายำใส่ปลา ใส่น้ำปลาฮ้าปลาแดกกินแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเนี่ย ใบน้ำโก้งจ้ะ นี่ แล้วก็ได้เห็ดมาจ้ะ อันนี้เห็ดอิหยังก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ แม่ส่งมานี่ มันแก่แล้วจ้ะนี่ เอามาซุปบ่บุนี่ นี่ หลายขนาดเลยจ้ะ เพิ่นส่งมามื้อนี้จ้ะ ส่งมาแต่ภาคเหนือพุ้นละจ้ะ แล้วก็ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มอ่อนจ้ะ เนี่ย ลูกอ่อนๆ ขนาด อันนี้แดง สีแดง อันนี้หนูบ่เคยกินคือกันจ้ะ นี่ เพิ่งจะเคยเห็นคือกันเนี่ย เขาเอิ้นอิหยังก็ผักอีหุ่มติ เอามาแกงคือสิแซ่บเนาะ นี่ละจ้ะ แล้วก็มีอันปลาจ่อมจ้ะพี่น้อง ปลาจ่อม ปลาจ่อม แม่เพิ่นส่งปลาจ่อมมาให้กินจ้ะ นี่ อันนี้ปลาจ่อม อันนี้ปลาร้าจ้ะ ปลาจ่อม ปลาจ่อม ปลาจ่อมสองขวด ปลาร้าสองขวดจ้ะพี่น้อง นี่ ปลาร้าจ้ะ ปลาร้า แล้วก็มาเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย สะออน บักเขือเหลืองเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ส่งมาเป็นลังอยู่พี่น้องเอ้ย เอามาตำใส่บักหุ่งเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ เบิ่ง ผู้ใดอยากกินก็มาเอาเด้อจ้า หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะ แม่ส่งมาให้จ้า คือสิอยู่บ้านคือสิหลายคักเนาะ โอ้ย ดีนะ ส่ำสิได้กินนี่ อยู่นี่ก็หายากจ้ะพี่น้อง หากินยากของแบบนี้ หาซื้อยาก แถวบ้านหลาย แล้วก็มีผักอีหยังนี่ บ่ฮู้จักชื่อคือกันน่ะ เอามาต้มจ้ำอันนี้หยัง จ้ำน้ำพริกแซ่บๆ เด้อ ถ้าแม่นเป็นคนเหนือนะจ้ะ สิฮู้จักอยู่จ้ะ อันนี้หนูบ่ฮู้จัก แต่ว่าแซ่บ กินเทื่อนึงแล้ว แม่ส่งมาเทื่อนึงแล้ว แซ่บจ้ะ เอามาต้มจิ้มน้ำพริก โอ้ย แซ่บขนาด บักเขือเหลืองจ้ะ หลายคักหลายแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บะลิดไหม้พี่น้อง บักหลายนึงอ่อนๆ เท่านั้นเลยพุ้นน่ะ โอ้ย ส่งมาให้ มื้อนี้บ่ได้กินเด้อจ้ะ มารีวิวของจ้ะ แม่ส่งมาให้จ้ะ พุ้นน่ะ เห็นแล้ว โอ้ย สะออนเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาต้มกิน อันนี้ก็เอามาดองไปกินกับป่นก็ได้ ตำบักหุ่งก็ได้เด้อ แซ่บๆ นะ มันหลายคัก เต็มอยู่จ้ะ เต็มถาดอยู่จ้ะ แช่ตู้เย็นไว้กินหลายมื้ออยู่จ้ะ แล้วก็บ้านเฮาก็เอิ้นอิหยังกับผักอีหุ่มติ ลูกอ่อนอีหุ่ม สองสี โอ้ย ของฝากหลายพี่น้องเอ้ย คนอีสานก็สิบ่ฮู้จักหรอกเนาะ ใบอันนี้เนาะ เขาเอิ้นหยังอะ ใบน้ำโก้งติ น้ำโก้งเอามายำใส่ปลากินแซ่บจ้ะนี่ ผู้ใดเคยกินก็บอกแหน่เด้อจ้ะ คนเหนือสิฮู้จักอยู่จ้ะ คนเหนือ คนอีสานบ่ฮู้จ้ะนี่ เอามาหั่น เอามาหั่น ยำใส่ปลากินแซ่บแซ่บ เพิ่นส่งมาให้หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่จ้ะของ มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกเด้อจ้ะ มารีวิวของจ้ะ แม่ส่งของมาให้หลายจ้ะ สะออนจ้ะ ส่ำสิได้กินโดนๆ เทื่อ อันนี้เห็ดนี่ก็สิไว้แช่น้ำแล้วก็ไปซุปเนาะ แล้วก็มีอีกนี่ขาดบ่ได้เด้อนี่ บักขามหวานพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้านี่ ส่งบักขามหวานมาลังหนึ่งอยู่นี่ ถุงใหญ่ๆ นี่ อันนี้เพิ่นตำเองมาบุนี่ อันปลาแห้งไหม ปลาแห้ง ส่งมาให้สองกระปุกจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ นี่บักขามหวาน มากินนำกันเด้อพี่น้อง ขามหวานจ้ะ อยู่นี่ก็แพง แพง แพงคักแพงแน่จ้ะ มากินนำกันเด้อนี่ ขามหวานสามถุงใหญ่จ้ะ หวานขนาดเลย เมื่อกี้ให้หลานซิมแล้ว หวานจ้ะ นี่ละจ้ะ ของฝากจ้ะ มื้อนี้มารีวิวของฝากเด้อจ้า โอ้ย สะออนของฝากพุ้นนะ เต็มอยู่จ้ะ ได้แล้วบ่ต้องได้ซื้อ อันนี้ผักน้ำโก้ง เอามายำ มายำกินจ้ะ มะเขือนี่ก็หลาย สะออนมะเขือจ้ะ จั่งใดมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมารับชม จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า สะออนของ มื้อนี้ได้ของฝากมาหลาย